คุณมีวัตถุมงคลรูปแบบหลวงปู่ทวด อยู่หรือเปล่าครับ ถ้ามีวัดช้างให้ หรือมีวัดอื่นๆ มาดู หลวงปู่ทวด ของวัดลอนนะครับ จังหวัดพัทลุงกันนะครับว่า หน้าตาเป็นแบบไหนและพลังพุทธคุณเป็นแบบไหน และคุณมีอยู่หรือเปล่า ด้วยข้อมูลจับพลังพระเครื่อง ไปดู หลวงปู่ทวดวัดลอนพัทลุงกันครับ ไปกันเลยครับ วันนี้พามาดูข้อมูลจับพลังพระเครื่องหลวงปู่ทวด วัดลอนนะครับ จังหวัดพัทลุงตามภาพนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังตามที่เห็นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลวงปู่ทวดตามภาพนี้ดีเด่นทางด้านไหน เพื่อนำข้อมูลไปประกอบการแขวนติดตัวหรือเช่าบูชาข้อมูลจับพลังพระได้เห็นภาพ ของพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดลอนจังหวัดพัทลุงไปแล้วนะครับ สวยงามดีนะครับ ลองค้นหาดูนะครับว่า มีแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใครอยู่พัทลุงก็ลองไปหามาบูชาติดตัวนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีพลังสูง ในด้านแคล้วคลาดและป้องกันภัยนะครับ ลองไปหามาบูชาติดตัวครับหลวงปู่ทวดวัดลอน จังหวัดพัทลุง รู้ข้อมูลพลังพระเครื่องก่อนแขวนติดตัวนะครับ ว่าดีเด่นทางด้านไหนและนำมาใช้ในงานที่คุณทำด้วยข้อมูลจับพลังพระเครื่อง ติดต่อ ID Line @VEP6865G สวัสดีครับ